17 ของตีเหล็ก แม่ไป ใช่ละ
อ้าว
ได้เงิน ได้เงิน
อ้าว
ค่ะ เปิดเองเลยค่ะ เปิดเองเลย แก้มดองตาเอ้า เอ๊ะ อะไร
หัวไปเบิดแล้วแนวดีๆ ว่าซั่น ผู้หนึ่งไว้ โอ้
หลับตาก่อนนะ จับมาเลย
โอ้ หลับตาจนเปิด มืนตา มืนตา
เลข 9
เลข 6 เลข 6
มาบอก มังกรไหน เลข 9 เลยมา มาไปจวด
โอ้ เอาไว้มา
ไอ้เตี้ยมว่าจะให้มังกรไหนจะมามาได้
อ่า
ขอบคุณครับ
ธรรมดานี่ครับ นี่บำรุงบำรุง
นี่ ม่นๆ กลมๆ 14 นั่น
อ้าว ได้ขนมแล้ว
โอ้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนกันเอา
ผิดหวังแล้ว
กาแฟวะ แนวกินกับกาแฟ
โอ้ นี่บ่ ขนมนี่เนาะ
เอาขนมกับมาม่า
มากัน ขนมแดกมาม่า
เออ ของนายแบก โอ้ย ได้อ่านของอ่านเจ้าของ เอาไหม เอาไหม
เอาไหม เอาไหม เดียวกัน
โอ้ สุดยอดเลย
ยอดเลย เลยได้แล้ว
หาจับไปดู
อะไร อะไร 13 อันนี้ของใคร
ของแม่นี่
ป้า ของแม่นี่เหรอ ใช่ค่ะ แอบ ไอ้ยกระบอก ไอ้ได้ แอบ แอบได้ของเจ้า
ผู้เลี้ยงไปหานาเบกหันกล่องมา
ก่อน
เอาหันออกมาโลดทายได้เบิดแหละ
ก็ได้ของน้องนา
เปิด
แอปทำให้ลูกกันแอป
12อย่ามาได้ของหน้าหัวกินนะหน่อยนะ อันนี้ไปยังแกนเนี่ยเดียวกัน
โอ้ย
เอาออกไปเอาออกไป เอาไหมเอาไหม เอาไหมกันบ่อย เอาโหลด ของไฟสิของไฟแดง ขาไก่ขาไก่
เอาเข้าไป
แม่ลูกแม่ลูกมา
ลูกแกมาจับไม่แล้วบอกให้เอาของ
มามามา เอาละว่ะ
ฮะ
เอา จับไหม
เอามาแต่แรกแล้วมาบอกเดียวกัน
เอา เอา 11
อันนี้ของอันอีกอ่ะ
เอ๊ะกับเพื่อนเองอีกแล้วห่วย
หลายเว้ย
อย่ามาเอาลงหาของเพื่อนเองอ่ะ
เอามันหน่อยๆแน่นๆมีดอก
ขอแบนสนอง
เหล็กเก่าเลยยายนี่เห็นยังเดี๋ยวนี้เอาไว้เอาไว้เอายายนี่เอาไว้ ได้แต่ของเพื่อนเอง
แม่บอก
แม่นบ่สิ เดี๋ยวออก มา ไป อ๋อ อ๋อน้องเป็ดน้องแก้มก็อยากจับ
15 15
15ของอา ของไอ้แบง
โอ้ ได้ของแบก
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้แบงมีแต่เงินเนี่ยแบง
แบงบอกว่ามีแต่เงินได้อีกแล้ว
แบงมีแต่เงิน
มารับลูกมารับกองของขวัญ
รับเบิร์ดแหละของเจ้าตัวเองอันเดียว
ลงตำที่ลงตำลงตำลงตำ
อ่า
พ่ออะไรลูกปะ
เอา
เอาสีเมียงลงคือเก่าวันนี้
ลืมข้าวสิบหาออก เออบอกว่าหยัง
ก่อน 10ของอัน
รอเก็บของ
โอ้ยนมแล้วบ่ลูก ไปยังก็เด็กดีไปได้ โอ้ หวยว่าแม่นใส่สเตอร์โหลดบ่วะ แน่นอน ให้เพิ่นจับสิ
สเตอร์โหลดด้วยนะเป็นพี่บอก
พอดีแล้วกันเนี่ย เออแม่นอะไร 16
ได้ของเจ้าของเองอยู่บ่เนาะบ่
อันนี้ของแม่
ของผู้ใดเนาะ
ของน้อย
เออเอาได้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 
นี่หน่อยนี่บ่น้อยได้นี่
ทองคำแท่ง
ทองคำแท่ง
อ่ะจับใส่บ่จ้า12
12ของพญายแกน
ของพญาแกน
อาเจมันเห็ดจะเอียง
มาแม่มาแม่มาบอกแม่ โอ้ยยังสี่อันเว้ยโอ้ย
มาบอกพญาย
เออฮะแหละ สีได้ในหันแหละ
ออกของน้องนัดเด้อ
พ่อได้ออกไป
น้องนัดแหละ
ย้ำใหม่
น้องนัดนี่แหละแม่ด้านนี่เขาแยกแกนในราศีใดนี่
ของข่อย
เบอร์ 4
เห็นกันหมดแล้ว
จอย
รางวัลใหญ่เลยนี่จากเกาหลีนี่
ใหญ่ใหญ่นี้ใหญ่และใหญ่นี่แล้วจะหยาเขาไปพกสักผา
ไหนของน้องนัด มึง ยังแต่รางวัลใหญ่
สามน่ะ ไหนขนมไหนมา
นะ
เพื่อนเองบ่นี่
บ่มันเบิดแล้ว มันบ่มีเองดอกมีเองอยู่หันมันจะได้มันเบิดแหละ
บ่น้องนัดกับหนูสิได้เปลี่ยนกันได้ป่ะนี่
เออเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเลยกองใหญ่
เอาจับเอา
ได้แบนป่ะนี่
เออเหลือสองคนตอนนั้นแล้วโอ้
บ่ได้เนาะอัน
เรียนกันนอกแล้ว
เอาของแบ่งได้บัดนี้ก็อันนี้ของได้ของแบ่ง
แบ่ง
เอาให้มันจบให้มันจบ มอบให้มันจบ โอ้
จ้า
บ่ เอาบ่ถ่ายรูปกูเราสิเมื่อเราบ่ถ่ายรูปก่อน
เอาเมื่อเราก็จะถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายกับยาอยู่
ได้ละมาหันมาพอดีเออโอเคเลย
มาถ่ายแล้วบ่ได้
โอ้ยมันหันแล้วเนี่ย
นะที่กินผ่านมาแบบนี้ ตั้งหนโหลด
คนดีเลยจังหวะสิให้ของขวัญนี่
โอ้
เอาน้ำพันนั่นแหละ
ยอด
ฝ่ายมาไว้ฝ่ายเมื่อก่อนบ่ได้ซ้ำได้นี่
โอ้
อยู่ดีไม่แห้งนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ครับลงตัวลงใส่ลูกหลาน
ไม่แห้งได้ไหม ผมได้มือหลาน ปีนี่ ไม่แห้งแข็งแรงแบบกูมือนี่ละ
ไปเรื่อยๆร้านไหนมาไหนจมมือใจบ่น้องตา
นวดนี่เด้บ่ไปบ่ไปแม่ไปเอาหาย
เฮียเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อเฮียเด้อนี่เด้อ เฮียเด้อรักษาให้ได้ได้ฮะ
มันเฮียแบบมันสิเฮียแบบไหนแล้วมีหลายรูปแบบ
ผูกก่อน มาเร็ว
เออบ่เป็นหยังให้เพิ่นผูกให้ก็ได้
ไปละบอกฮะ ไปละไม่ไปเบิ่งอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อไข่อะ
ไข่มุนเด้อไปไหนไข่ รับแล้วบอกมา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 เอาไฟบุแขนน่ะมา มารับกันมาอุ้มในบ้าน
เออกะระบุไปกะระบุบอกไป ตอนนี้เริ่มกำคือเรียบร้อยเอาอะไรน้ำมัน
แยกเขาเบียร์ไว้ครับ เอา ยกมาพร้อมนะ
ไปตรงนั้น
ขอแลกของขวัญกันหน่อย แลกกันแลกกัน
เบนก็ของเบนมาให้นะ ให้น้องไปอันนี้ ไอ้นั่นน่ะกล่องนั่นน่ะ
แจ็ครู้ว่าหนูชอบยำยำ
ใจกูมือเยอะครับ
น้องนั่งลูก
เด็กก็มาให้พวกแขนให้ รถบอก พี่ใหม่เว้ยเนาะ แนวนี้เคยนอน
ไปใส่รถไป
เอาไปใส่รถไปแทน มันนอนในรถน่ะนี่ตัวมันนอนเอาอันนั้นหันป้องไหว เออ ไปเห็นมันเนี่ยนะ
มันยืดเป็นโคตรใส่ ร้าน
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ มันไปปักโลด มาให้เป๊กมาผูก
เออ
มันที่ผูกให้เจ้าเวลาให้ผูกให้เจ้าเขาโอ้ย
เอาขามานี่ดิ
โอ้ย มาได้กินขนมเป็นตาแสบแท้เว้ย ลมไปลมมา กักรถมัน ควายกะสันโพดเด้
สันโพดบ่
สัน
สันดอก
ใช่แหละกินอ่ะ ของน้องนัดเลยนะ น้องนัดในของอาเท อาเจน อาเทม บ่ ของน้องนัด เออ ว่าน้องนัดได้
เอาหยังที่ไปเปิดรถให้หยังก่อนน่ะ
เอาหมูลง
คุยนอนบ่เช้าอันนั้น
ไปกินลงไปล่ะ
เอามาแลกกันก็ได้ แลกกันไป
อ่านขนมน่ะ ของอัน อันนี้น่ะ ขนมอันแกกินแต่ละของ
แอบ แอบ
แม่ ของน้องนัดไปได้
ไปพี่ ของนั้น ตัวไหนของไผได้
ไอ้จ้อยได้ ไอ้จ้อยได้ของน้องนัด อันนี้น้องนัดไปเอาของอัดแทม เออ ปลาแทม
จังหวะจะเอิ้นตรงกัน พี่น้องหลายหลาย
นี่หนาวแต่ว่า